สวัสดีครับ สี่ร้อยยี่สิบห้า วันสงครามยูเครนมีเรื่องให้รัสเซียนี่เครียดทันที หลังจากที่ยูเครนนี่เงียบมานานในเมืองเคอร์ซอนนะครับ วันนี้มีข่าวว่ายูเครนเนี่ยเปิดเกมรุกข้ามแม่น้ำมาหารัสเซียแล้ว ก่อนอื่นต้องขออธิบายก่อน เมืองเคอร์ซอนมีแม่น้ำนี่ผ่ากลาง ก็คือแม่น้ำเดนิโปร แต่ว่าบางครั้งเราอาจจะเคยได้ยินบางคนนี้ออกเสียงว่าเดนิเปอร์หรือว่านีเปอร์นะครับ เรื่องชื่อแม่น้ำเนี่ยคนยูเครนเรียกว่าแม่น้ำเดนิโปร ส่วนคนรัสเซียจะเรียกว่าแม่น้ำเดนิเปอร์ แต่ก่อนช่วงต้นของสงครามรัสเซียยึดเมืองเคอร์ซอนได้ทั้งสองฝั่งยูเครนก็ต่อต้านเพราะมันจะเป็นเส้นทางเข้าถึงใจกลางของยูเครนได้ก็รบกันมานานนะครับจนนายพลอามาเกดอนเข้ามาเป็นผบ.ก็สั่งถอนทหารข้ามแม่น้ำเดนิโปรนี้กลับมาทำให้เคอร์ซอนนี้มีสองส่วนนะครับก็คือตะวันตกฟากแม่น้ำเนี่ยยูเครนนี่ควบคุมส่วนเคอร์ซอนตะวันออกรัสเซียควบคุมซึ่งรัสเซียต้องวางกำลังหนาแน่นนะครับเพราะมันจะเป็นเส้นทางเข้าสู่แหลมไครเมียได้ซึ่งตอนนี้มีรายงานจากรัสเซียว่ายูเครนก็ได้เปิดการบุกข้ามแม่น้ำมาทางฝั่งที่รัสเซียนี้ควบคุมแล้วเป็นการรายงานของเว็บไซต์ทางทหารของรัสเซียไม่ใช่การรายงานอย่างเป็นทางการนะครับและยังไม่ชัดเจนในเรื่องนี้ ส่วนทางยูเครนก็ไม่ได้ยืนยันหรือว่าปฏิเสธการข้ามแม่น้ำไปของยูเครนนะครับแต่ก็มีรายงานรัสเซียใช้ปืนใหญ่นี้โจมตีเมืองเคอร์ซอนทางฝั่งยูเครนนี้อย่างหนักก็เพื่อสกัดการบุกของยูเครนแต่ถ้าเราวิเคราะห์แล้วนะครับก็มีความเป็นไปได้ที่ยูเครนเนี่ยจะข้ามแม่น้ำไปเพราะว่าต้องการสกัดการส่งกำลังเข้าไปเสริมในบาร์กมุดเพราะถ้ายูเครนเปิดแนวรบในด้านนี้จะทำให้รัสเซียไม่กล้าที่จะส่งกำลังจากเคอร์ซอนไปบาร์กมุดนะครับเรื่องนี้ยูเครนไม่ได้ให้ข้อมูลเพราะว่าต้องการให้เรื่องราวเนี่ยมันเป็นความลับทางยุทธวิธีซึ่งก็มีรายงานว่ายูเครนได้สร้างฐานที่มั่นตรงปากแม่น้ำเดนิโปรแล้วแต่รัสเซียปฏิเสธในเรื่องนี้นะครับเพราะถ้ายูเครนข้ามไปตั้งฐานจริงๆเนี่ยงานใหญ่ของรัสเซียนี่มาถึงแล้วและมันเป็นพื้นที่รับผิดชอบของนักรบเชเชนเราดูนักรบแวกเนอร์นี่มาเยอะแล้วนะครับคราวนี้จะได้ดูนักรบเชเชนบ้างแน่นอนว่าเราสามารถติดตามได้นักรบเชเชนชอบอัปเดต status นี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งมีการวิเคราะห์ไปก่อนหน้าว่ายูเครนเนี่ยต้องการหาทางเข้าไปไครเมียก็ต้องผ่านเคอร์ซอนสิ่งที่น่าสนใจคือรัสเซียได้ทำแนวรับสกัดการบุกของยูเครนที่ไครเมียนี้ไว้แล้วรัสเซียคงประเมินแล้วว่ากำลังในเคอร์ซอนคงต้านยูเครนไม่ไหวนะครับตอนนี้ยูเครนนี่มาแล้วนี่คือการรายงานของเว็บไซต์ของรัสเซียในเท่านั้นเราไม่รู้ว่ายูเครนนี่บุกแล้วจริงไหมอีกไม่นานก็คงชัดเจนนะครับมีการประเมินว่ายูเครนได้อาวุธมากขึ้นแต่ว่ารัสเซียเนี่ยเริ่มมีปัญหาทั้งเสบียงและก็อาวุธนะครับ ซึ่งเอาจริงไม่ง่ายนะครับที่ยูเครนเนี่ยจะบุกถึงไครเมียได้ต้องรอดูผลงานในเคอร์ซอนก่อนอุปสรรคใหญ่ของยูเครนก็คือการข้ามแม่น้ำที่สะพานนี้ถูกทำลายไปแล้วถ้าใช้สะพานทางยุทธวิธีก็อันตรายเป็นเป้าการโจมตีได้นะครับซึ่งการจะเอาพาหนะยานเกราะรถถังข้ามไปไม่ง่ายและรัสเซียสามารถใช้เครื่องบินได้ในเขตนั้นตอนนี้ยูเครนคงไม่บุกต้องรอให้พร้อมกว่านี้ก่อนดีกว่านะครับแต่ก็เป็นข่าวดีเมื่อยูเครนนี้เริ่มขยับและรัสเซียเริ่มร้อนรนมันก็เริ่มมีความหวังนะครับ และทางฝ่ายรัสเซียก็ได้รายงานว่ามีโดรนเข้าไปโจมตีท่าเรือในไครเมีย ถูกสกัดได้หนึ่งลำอีกหนึ่งลำนี้สกัดไม่ได้นะครับ เป็นโดรนผิวน้ำซึ่งไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรมาก แต่ก็มีผลทางจิตวิทยา เพราะรัสเซียนี้เริ่มกังวลแล้ว มีการบังคับชาวไครเมีย ให้มาเป็นทหารช่วยรัสเซียรบ เตรียมพร้อมรับการบุกของยูเครนนะครับ ซึ่งไครเมียก็คือเป้าหมายของยูเครนในเอกสารลับที่หลุดออกมา ยูเครนนี้ต้องการยึดไครเมียเพื่อต่อรองกับรัสเซีย ซึ่งแอดมินเคยวิเคราะห์ไว้ว่ายูเครนจะยอมเสียไครเมียเพื่อแลกกับพื้นที่อื่นนี้อยู่แล้วนะครับ มาตอนนี้รอดูว่ายูเครนเนี่ยจะยึดไครเมียได้ไหม เป็นไปตามแผนไหม แล้วรัสเซียจะทำอย่างไร ชั่วโมงนี้มหาอำนาจเบอร์สองของโลกไม่แข็งแกร่งอีกแล้วนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ และยังไงข้ออ้างของรัสเซียก็คือโดนรุมนี้อยู่แล้วหงายการ์ดไว้รอได้เลยนะครับ